สวัสดีครับ HD Solution นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ HDMI OUTLET ใช้กับหน้ากากพานานะครับ ยี่ห้อ CM นะครับ ซึ่งเรา modify เข้ากับหน้ากากตรงนี้ของพานานะครับ อันนี้เป็นพานาแท้นะครับ สีขาวตรงนี้นะครับ แต่ส่วน HDMI เนี่ยจะเป็นของยี่ห้อ CM นะครับ ของพานาแท้เนี่ยมันจะแพงกว่านะครับ ของพานาแท้ราคาจะอยู่ประมาณ 800 ถึง 1,000 บาทนะครับ ประมาณนั้น นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับของ HD Solution เกรดของ HDMI เนี่ย พอกันนะครับ พอกันนะครับ ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับ ราคาของชุดเนี้ยนะครับจะถูกกว่าของพานาอยู่ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือเราขายอยู่ที่ประมาณ 400 นะครับตัวเนี้ย อันนี้เป็นแบบชนิดสาย 20 เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ยาว 20 เซนติเมตรนะครับ ก็เหมาะสำหรับเอาไปใส่ใน pop-up นะครับ pop-up ที่พื้น pop-up จะต้องมีการขึ้นลงนะครับ ตัวนี้ก็จะยืดหยุ่นนะครับ หรือจะใส่เป็นในบล็อกไฟฟ้าก็ได้นะครับ ก็จะต้องมีการขุด ใส่เข้าไปในบล็อกนะครับ แบบตรงก็ได้นะครับ ก็จะเหมาะกับคนที่มีพื้นที่ ด้านหลังเยอะนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าเรามองจากด้านข้างนะครับ สมมุติตัวนี้คือตัวผนังนะครับ เราจะมีหน้ากากไฟฟ้านะครับ ซึ่งเป็นหน้ากากพานาอย่างนี้นะครับ นี่หรือว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ในสมมุติว่าเป็นพานานะครับ เราสามารถ modify ได้ทุกยี่ห้อนะครับ ทีนี้พอหน้ากากเราติดเข้าไปในด้านข้างแบบนี้นะครับ ฉะนั้นตัวที่เป็นตัวงอแบบนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะจัดเก็บ นะครับให้อยู่ในบล็อกนะครับ โดยจัดท่าให้อยู่ในบล็อกได้นะครับ ถ้าเป็นแบบตรงแบบตรงนะครับ อันนี้เป็นแบบตรง มันก็จะอยู่ เราก็สามารถ modify เราก็แค่เปลี่ยนเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นแบบตรงอยู่แบบนี้ ซึ่งสาย HDMI ที่วิ่งมาจากผนังก็จะเข้ามาสู่ ด้านหลังแบบนี้นะครับ ฉะนั้นพอเป็นแบบตรงเนี่ยนะครับ สมมุติว่ามีเพลทนะครับ เพลทที่เป็นแบบตรงมานะครับ ฉะนั้นบล็อกไฟฟ้าปกติเราจะลึกอยู่ที่ประมาณ1นิ้วครึ่งนะครับ ถึง 2 นิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสายมา ด้านหลังนะครับ ก็จะเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะติดบล็อก บล็อกที่ความลึกอยู่แบบนี้นะครับ ฉะนั้น แบบนี้ก็เหมาะกับพวกที่ผนังด้านหลังโล่งๆนะครับ ไม่มีบล็อกนะครับ อย่างเช่นขึ้นโต๊ะเป็นต้นนะครับ เอาตัวนี้ติดบนโต๊ะ หรือแบบ 90 องศานะครับ ประกบเสร็จปุ๊บ ตัวที่พร้อมเสียบจะหันมาด้านนี้นะครับ พวกนี้เหมาะกับพวกผนังเบิ้ลนะสายมาจากด้านข้างสมมติด้านบนเนี่ยสายมาจากด้านข้างก็จะใช้แบบ 90 ได้ หรือถ้ายืดหยุ่นที่สุดก็แนะนำแบบนี้ฮะนะครับ นี่ครับ ซึ่งสามารถทำได้ทุกยี่ห้อนะครับ คือเราใช้ตัว หน้ากากตรงนี้เป็นของยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าเราใช้ HDMI ของยี่ห้อ CM นะครับ ตัวนี้ 4K นะครับ HDMI 2.0 4K ผ่านนะครับ แต่ทั้งนั้นเนี่ยโดยรวมเนี่ยนะครับ สัญญาณโดยรวมเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับระยะความยาวของสายที่เราเอาฝังลงไปใน ผนังนะครับ สายยาวๆที่เราจะเอาเชื่อมต่อด้านหลังของ outlet ตรงนี้นะครับ ไปที่ จอภาพหรือว่าคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งหรือบางคนอาจจะทำแบบนี้2ด้านนะครับ มีแบบนี้2ด้านแต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับแบบนั้นนะแต่ถ้าหากจำเป็นเนี่ยมันก็ต้องทำ ก็จะทำได้แหละนะครับ แต่ว่ามันต้องใช้สายที่เชื่อมต่อระหว่าง outlet 2ตัวเนี่ยอยู่ในระยะที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็มีขนาดที่เหมาะสม นะครับ และคุณภาพก็ต้องดีพอสมควรเลยแหละนะครับ ถึงจะใช้งานแบบเสถียรนะครับ ถ้าเป็นสายถูกๆนี่ก็คือ อย่าไปทำเลยนะครับนะ ก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีนะครับ ถ้าหากสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0624378900 นะครับ HD Solution นะครับ แอดไลน์มาก็ได้นะครับ สามารถสอบถามก่อนปรึกษาก่อนได้นะครับ ก่อนที่จะซื้อของนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับ ตัวนี้ตัว Outlet นะครับ ราคาถูกคุณภาพดีครับ มีจริงครับ สวัสดีครับ